ลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้จะเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดชลบุรีครับ หลวงปู่นิลวราโภวัดเขาไม้แก้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ หลวงปู่นิลวราโภ วัดเขาไม้แก้วนะครับ เป็นพระเกจิชื่อดังจังหวัดชลบุรีครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกครับ ต้องบอกว่าน่าสะสมสุดๆครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ เนื้อทองแดงผิวไฟเนี่ยจำนวนการสร้างเพียง สามพัน เหรียญเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าต่อโค้ดและมีหมายเลขกำกับทุกองค์ด้วยครับ วัตถุประสงค์การจัดสร้างรุ่นนี้ก็ดีครับ หลวงพ่อได้นำเอาเงิน ปัจจัยนะครับ รุ่นนี้ไปสร้างวิหารครับ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญจริงกันเลยครับ เอามาชมเหรียญแรกกันเลยครับสำหรับ เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงปู่นิลวราโภนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดชลบุรีเลยนะ นี่ครับ หลวงพ่อท่านก็มรณภาพเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ อายุได้ เก้าสิบสาม ปีเลยครับ แม่นี่ครับยังเป็นเสมารุ่นแรกของหลวงปู่นะ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนี่ ก็เป็นทรงนิยมเลยนะครับสำหรับภาคตะวันออกนะครับ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะ เดี๋ยวมาส่องความสวยงามกันนะครับ ก็จะสร้างเพียง สามพัน เหรียญเท่านั้นนะ นี่ครับ ก็แกะได้หน้าหรือเหมือนหลวงปู่มานะกระแสนี่ตีข้างเลยนะนี่ครับโอ้โหโค้งนี่เต็มๆเลยนะครับ ที่สังคตินะ ใช้ตอกนะครับนี่ฮะแล้วก็หมายเลขประจำองค์พระก็ใช้ตอกเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เส้นสายลายเส้นนี่ครับเต็มเหรียญไปหมดเลยครับนี่ฮะ นี่ครับ ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดชลบุรีเลยครับอายุก็เยอะเหมือนกันครับเก้าสิบสามนะครับหลวงปู่นี่ นี่ครับ ด้านหลังก็ หลวงปู่นิลนะครับวราโภนะครับ และเป็นยันนะนี่ครับ รุ่นสร้างวิหารนะครับ ก็หลวงพ่อได้นำปัจจัยนำไปสร้างวิหารรุ่นแรกเออนำไปสร้างวิหารที่วัดเขาไม้แก้วนะ แล้วก็ นี่ครับพศสองห้าห้าเก้านะนี่ครับ วัดเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุงจังหวัด ชลบุรีเลยนะครับนี่ ก็จำนวนการสร้างเพียง สามพัน เหรียญเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาชมกันอีกเหรียญนะครับ นี่กล่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับแม่มีเขียนหมายเลขด้านหลังด้วยนะ เดี๋ยวดูสองเหรียญนะ นี่นะครับ นะครับ เนี่ยฮะสังเกตนะครับ โค้ดจะตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่ครับ ที่สังคติทั้งสองเหรียญนะ นี่เหรียญแรกก็ ที่สังคตินะครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะ ตำแหน่ง หมายเลขก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เป็นด้านซ้ายองค์พระนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ แม่ ก็ต้องบอกว่าน่าสะสมเป็นที่ระลึกสำหรับหลวงปู่นะครับ ราคาก็เบายังเบาๆอยู่นะ นี่ครับ กล่องเดิมๆเลยครับ โอ้นี่มีเลขทุกองค์เลยนะนี่ ก็ต้องบอกว่าสวยงามครับ เป็นทรงนิยมของภาคตะวันออกเลยครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับผม